เครื่องบินขับไล่ประจำเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่น J-15T J-35 และเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า KongJing-600 บินขึ้นโดยใช้เครื่องดีดแม่เหล็กไฟฟ้า และร่อนลงบนเรือบรรทุกเครื่องบินฝูเจี้ยนสำเร็จเป็นครั้งแรก ความสำเร็จครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าเรือฝูเจี้ยนที่จีนพัฒนาขึ้น มีขีดความสามารถรองรับอากาศยานหลายรุ่น นับเป็นอีกก้าวสำคัญในการพัฒนาเรือบรรทุกเครื่องบินของจีน อากาศยานทั้ง 3 รุ่นนี้เพิ่งถูกนำมาแสดงในพิธีสวนสนามครั้งใหญ่เมื่อวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมา เนื่องในโอกาสครบรอบ 80 ปี แห่งชัยชนะในสงครามต่อต้านญี่ปุ่น และสงครามโลกต่อต้านฟาสซิสต์ การฝึกครั้งนี้เป็นการยืนยันว่าเรือฝูเจี้ยนบรรลุศักยภาพเบื้องต้นในการปฏิบัติการเต็มรูปแบบบนดาดฟ้า และเปิดทางให้อากาศยานหลายรุ่นเข้าประจำการร่วมกับกองเรือบรรทุกเครื่องบินในอนาคต การพัฒนาเครื่องบินประจำเรือบรรทุกเครื่องบินของจีนก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว จากเดิมที่ใช้เพียงเครื่องบินรุ่นเดียว สู่การพัฒนาเป็นระบบแบบบูรณาการ จากการฝึกบินบนบก สู่การปฏิบัติการบนเรือ จากการขึ้นบินด้วยทางวิ่งลาดเอียง สู่การปล่อยด้วยเครื่องดีด และจากการบินได้สู่การรบได้ สะท้อนการเดินหน้าอย่างมั่นคงของกองทัพเรือจีน สู่เป้าหมายการเป็นกองกำลังทางทะเลระดับโลก